สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านวันนี้ขอนำเสนอตำนานเรื่อง ดาววีไก่น้อย หรือถ้าเรียกเป็นภาษาทางเหนือนะคะออกสำเนียงว่าดาววีไก่น้อย ค่ำคืนใดที่เหล่าดาราระยิบระยับพร่างพราวเห็นเป็นแสงสีดวงดาวกลุ่มใหญ่นะคะมันจะมีดาวอยู่กลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นกลุ่มดาวที่โดดเด่น สายตาคนล้านนาเมื่อมองไปเห็นดาวดวงนี้นะคะก็จะเห็นเป็น รูปพัด หรือว่าภาษาทางเหนือเรียกพัดว่าวี หรืออาจจะมีบางคนเห็นเป็นรูปหัวไก่นะคะกลุ่มดาวนั้น เรียกกันว่าดาววีไก่น้อยหรือดาววีไก่น้อย ในภาษากลางนั่นเองค่ะจินตนาการของมนุษย์เราเมื่อแหงนมองบนท้องฟ้าแล้วนะคะอาจจะแปลความหมายภาพของดวงดาวเนี่ยแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นชาวฮินดูบางพวกก็จะเห็นดาวกลุ่มนี้เป็นรูปนกนะคะบางพวกก็จะเห็นเป็นรูปไก่ แล้วก็จะมีความเชื่อว่าเป็นดวงไฟที่บูชาเทพอัคนี ในตำนานกรีกโบราณบอกว่าเป็นรูปพี่น้องหญิงสาวพรหมจรรย์ที่เป็นคู่สมรสของเทพที่ชื่อว่าอาร์ทิมิส นอกจากนี้ก็ยังมีความสัมพันธ์กับเทพปกรณัมซึ่งเป็นเทพที่เกี่ยวกับเหล้าองุ่นแล้วก็ความรื่นเริงหรรษาต่างๆ ด้วยเหตุนี้ค่ะบางพวกจึงเห็นเป็นรูปหญิงสาวเจ็ดคนที่เป็นบุตรของแอตลาสกับพลีริออนซึ่งถ้าหากมองชัดๆแล้วนะคะมันอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสองดวงรวมทั้งหมดเป็นเก้าดวง โดยสองดวงที่เพิ่มขึ้นมานี้นะคะก็คือพ่อแล้วก็แม่นั่นเอง จากจินตนาการมันก็มีการถ่ายทอดเป็นเรื่องเล่าแล้วก็เป็นตำนานที่หลากหลายออกไปแตกต่างไปจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะคะ ในทางดาราศาสตร์แล้วมีข้อมูลค่ะว่ากลุ่มดาวนี้เรียกว่ากลุ่มดาวกระจุกดาวลูกไก่ ซึ่งจัดว่าอยู่ในกลุ่มดาวพฤษภ เมื่อมองด้วยตาเปล่าแล้วเราสามารถมองเห็นได้ทั้งหมดเจ็ดดวงด้วยกัน แต่ถ้าหากว่าใช้กล้องส่องทางไกลหรือว่ากล้องดูดาวนะคะจะเห็นได้ว่ามันเป็นกระจุกดาวอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งมีสมาชิกอยู่รวมกันหลายร้อยดวงเลยทีเดียว แต่ในทางโหราศาสตร์แล้วกลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวฤกษ์นะคะที่ตั้งชื่อว่ากฤตติกา โดยนับเป็นดาวฤกษ์กลุ่มที่สามในจำนวนดาวฤกษ์ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดกลุ่ม การเกิดหรือว่ากิจกรรมบางประการของมนุษย์เนี่ยนะคะมันจะมีความเชื่อค่ะว่า กลุ่มดาวนี้เนี่ยมีอิทธิพลในเชิงพยากรณ์ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าต้องมีรายละเอียดแล้วก็อาจจะไม่ได้กล่าวถึงมากนักในคลิปนี้นะคะเพราะว่าตั้งใจจะมองในส่วนของการสร้างตำนานในเชิงวรรณกรรมรวมไปถึงการแฝงคุณธรรมในเนื้อหามากกว่ายังไงก็ตามค่ะเป็นที่สังเกตว่าดาววีไก่น้อยเนี่ย มีจำนวนทั้งหมดอยู่เจ็ดดวง ในจำนวนนี้เล่ากันว่าเป็นลูกไก่อยู่หกตัวรวมกับแม่ไก่อีกหนึ่งตัว จัดแล้วเป็นเจ็ดตัวด้วยกัน แต่ว่าดาวลูกไก่ในตามคติของภาคกลางเนี่ยเป็นลูกไก่ทั้งเจ็ด ตรงนี้ทำให้คิดต่อไปอีกค่ะว่าอ้าวแล้วแม่ไก่เนี่ยหายไปไหน ไปเกิดเป็นอะไร อันนี้ก็คงแล้วแต่ใครจะหาคำตอบกันต่อไปอะนะคะ ดาววีไก่น้อยเนี่ยมีตำนานเล่าขานปรากฏเป็นวรรณกรรมลายลักษณ์อักษรจดจานลงไปในใบลาน จะได้เล่าสรุปเนื้อความจากต้นฉบับใบลานนะคะซึ่งต้นฉบับใบลานเป็นของวัดเชียงมั่นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ ซึ่งจารโดยคันธภิกขุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เล่าได้ดังนี้ค่ะ ครั้งหนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์ได้แสดงธรรมเทศนาสั่งสอนเศรษฐีผู้หนึ่งนะคะที่กำลังเสียใจด้วยเหตุที่ภรรยาได้เสียชีวิตจาก ขณะที่บุตรที่อายุยังน้อยอยู่ พระองค์ทรงนำนิทานเรื่องดาววีไก่น้อยเนี่ยมาแสดงธรรม ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้นะคะ มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะปลูกกระท่อมเฝ้าไก่อยู่ที่ริมทางนะคะซึ่งเป็นทางสัญจรของผู้คนที่เดินทางไปมาค้าขายอยู่นี่แหละ วันหนึ่งเนี่ยมีพระเถระรูปหนึ่งเดินทางผ่านมาถึงกระท่อมหลังนั้น แล้วพอดีว่าพลบค่ำพอดี สองสามีภรรยาคู่นี้จึงนิมนต์พระให้พักจำวัดค้างคืนที่กระท่อมของตน ในคืนนั้นเนี่ยสามีภรรยาก็หารือกันว่า เอ จะเอาแม่ไก่ไปเป็นอาหารใส่บาตร ส่วนแม่ไก่ซึ่งกกลูกอยู่ใต้ถุนกระท่อมเนี่ยบังเอิญว่าไปได้ยินว่าตัวเองกำลังจะถูกฆ่า ก็รู้สึกเสียอกเสียใจ ด้วยความห่วงใยลูกน้อยจึงบอกลูกของตนว่า ถ้าหากว่าแม่ถูกฆ่าในวันรุ่งขึ้น ได้รำพึงรำพันถึงภาระที่ได้เลี้ยงดูโอบอุ้มปกป้องลูกน้อยมาตั้งแต่เล็กพร้อมกับสั่งสอนให้ลูกๆเนี่ยรู้จักดูแลตัวเอง อย่าประมาทและขอให้มีความรักสามัคคีปรองดองกัน แม่ไก่พร่ำพรรณนาสั่งสอนลูกจนรุ่งสาง พอเช้าขึ้นมาเนี่ย ฝั่งสามีก็จัดแจงก่อไฟ ฝ่ายภรรยาก็นำแม่ไก่มาฆ่า ส่วนลูกไก่ทั้งหกไม่อาจจะทนทุกข์ทรมานใจได้ก็พากันกระโดดเข้ากองไฟฆ่าตัวตายทั้งหมด ในขณะที่สิ้นใจพร้อมกันเนี่ยวิญญาณของแม่ไก่และก็ลูกไก่ก็ได้ไปจุติบนฟ้ากลายเป็นกลุ่มดาวกลุ่มหนึ่งชื่อว่า กิตติกาฤกษ์ฟ้า ฝ่ายสองสามีภรรยาก็ตกใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงดีก็ได้แต่เอาเนื้อไก่ไปปรุงอาหารถวายพระเถระ และเมื่อพระเถระรูปนั้นฉันเสร็จก็ให้พรอนุโมทนา สองสามีภรรยาก็ได้อุทิศส่วนกุศลให้นานาสรรพสัตว์ นับตั้งแต่นั้นด้วยอานิสงส์แห่งการถวายภัตตาหารเป็นทาน บุคคลทั้งสองก็มั่งมีทรัพย์สินแล้วก็มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน แต่ทางฝั่งภรรยาก็ต้องเสียชีวิตเมื่อลูกยังเล็ก และเหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นกับสองสามีภรรยาซ้ำแล้วซ้ำอีกถึงห้าร้อยชาติ ด้วยผลกรรมที่ฆ่าแม่ไก่ไปปรุงเป็นอาหารเป็นทานนั่นเองค่ะ เมื่อพระพุทธองค์เล่าจบลง ก็ทรงชี้ให้เห็นค่ะว่าความตายจากกันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะโศกเศร้าเสียใจ ควรสร้างกุศลด้วยการให้ทานเอาไว้ให้มาก เหมือนสองสามีภรรยาที่ให้ทานแก่พระเถระ เกิดมาชาติใดก็มั่งมีทรัพย์สิน ตายไปก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ แต่ต้องตายจากกันเมื่อบุตรยังเล็ก ก็เพราะว่าผลกรรมที่ฆ่าแม่ไก่เป็นทานนั่นเอง เศรษฐีได้ฟังธรรมเทศนาก็บรรลุโสดาบัน ตำนานเล่าขานนี้จะเห็นได้ค่ะว่าเขียนขึ้นในโครงสร้างของวรรณกรรมพุทธศาสนาเชิงบุคลาธิฐาน โดยได้พูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็การเสวยผลกรรม แต่สิ่งที่เรียกว่าสะเทือนใจคนทั่วไปนั่นก็คือเรื่องของความรักความห่วงใยของแม่ไก่ที่มีต่อลูกไก่ ทั้งในเรื่องของความกตัญญูของลูกไก่อีกด้วยค่ะ ความประทับใจนี้ก็เลยมีคนนำไปแต่งเป็นค่าวซอ แล้วก็มีตัวอย่างในตอนที่แม่ไก่สั่งสอนลูกตอนหนึ่งด้วยว่า แม่ไก่พกพามาหาลูกด้วยน้ำตาหลั่งไหล อบรมลูกเต้าว่าหากแม่ตายไป ขอให้ลูกรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ และรักสามัคคีกันไว้ ในนอกจากนี้แล้วเนี่ยในบทค่ำซอนั้นก็ยังได้มีการพูดถึงทำนองเพลงที่ทางเหนือเรียกกันว่าอือ ที่ชาวบ้านคุ้นหูกันดีนะคะ นิทานเรื่องดาวลูกไก่เนี่ยถูกนำมาทำเป็นค่าวซอ เป็นอือซอ แล้วก็เป็นทำนองร้องเอาไว้นะคะ เป็นคำสอนของคนโบราณในล้านนา เรื่องราวของดาวีไก่น้อยเนี่ยได้ถ่ายทอดเป็นพระธรรมเทศนานะคะ ฟังแล้วก็รู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินในขณะที่ก็ให้คติเตือนใจด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามเรื่องราวตำนานดีๆจาก PRvariety และพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ